ตอนที่เจ็ด ฉัน ฉันว่าน่าจะมีอะไรใหม่ๆใช่ไหม ฮึ มีแต่ข้อความสุดท้ายที่เขียนเป็นภาษาเกาหลี ใช้สมองเหมือนกันนี่นา ในอีกสองวัน เวลาบ่ายสอง ที่ห้องสารภาพบาป วิหารบารุณะ ถ้าเป็นวิหารบารุณะละก็ เทพีแห่งความลับ วารุณะ ผู้พิทักษ์และสังเกตการแห่งความลับ ที่วิหารของเทพีวารุณะ ที่ตั้งอยู่ทั่วทั้งจักรวรรดิและทวีป มีห้องสารภาพบาปที่สมบูรณ์แบบที่สุดอยู่ด้วย ซึ่งจะทำให้ความลับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือความลับระดับชาติ สามารถแบ่งปันกันได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความลับรั่วไหลเลย มีอะไรที่นั่นด้วยหรอ ฉันมั่นใจว่าเขาไม่ได้จะมาสารภาพบาปที่ชอบกลั่นแกล้งฉันตลอดเวลาแน่ๆ เฮ้ ใครกันล่ะเนี่ย คนที่ได้อันดับที่สองตลอดกาลนั่นเอง ยายเหลือง พระเอกเคยพูดแบบนี้มาก่อนจริงๆ อืม เพราะเป็นเอาบ็อกเซอร์ศูนย์ศูนย์เก้าแล้วนะ ฉันเลยมั่นใจว่าการพบกันครั้งนี้ต้องมีเป้าหมายบางอย่างแน่ อืม ดาเลีย ในอีกสองวัน ที่วิหารของเทพีวารุณะ เอาบ็อกซ์ ฉันหมายถึง ฉันอยากจะพบกับยูดะหน่อยน่า โอ้ ร้องขอการออกเดททันทีที่สิ้นสุดการกักบริเวณเลยนะคะ คุณชายยูดะคงอยากเห็นใบหน้าของคุณหนูใจจะขาดแล้วล่ะค่ะ เออ มีเพียงอย่างเดียวที่เอาบ็อกเซอร์อยากจะเห็น นั่นก็คือ แสงแวบๆตอน level up เท่านั้นเลยย่า อ่ะ เอาเป็นว่า ฉันจะไปที่วิหารของเทพีวารุณะ ในอีกสองวันข้างหน้านะ ว้าว สถานที่นัดหมายยังเหมาะเจาะเลยนะคะ ไปพบกันลับๆ ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลับนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คุณหนู ดิฉันจะทำให้มั่นใจว่า พวกคุณทั้งคู่ สามารถมีเวลาส่วนตัวลับหูลับตาคนอื่นได้อย่างแน่นอนค่ะ อ้อย งั้นหรอ ขอบใจนะ เหนื่อยที่จะแก้ตัวแล้ว สองวันถัดมา ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีนะคะ คุณหนู ฉันจะ standby อยู่แถวๆนี้นะคะ คุณหนูจะได้มีเวลาส่วนตัวลับๆสองต่อสองอันแสนรื่นรมค่ะ เออ งั้นเหรอ ขอบใจนะ ขอให้มีเดทอันหอมหวานนะคะ คุณหนูคอเดเลีย ฉันจะกลับมารับคุณหนูในอีกสามสิบนาทีค่ะ เดทหอมหวานกับตูดนะสิ นี่เป็น quest ของเกมเมอร์สองคนต่างหาก นี่เป็นแค่ quest ของเกมเมอร์สองคนเท่านั้น พูดซ้ำๆเพื่อเน้นย้ำความจริง เข้ามาสิ สวัสดี ยายเหลือง มาตรงเวลาเลยนะ หวัดดี เอาบ็อกเซอร์ นายหาทางเช่าห้องสารภาพบาปของวิหารนี้ได้ยังไงกันน่ะ นายไปข่มขู่บาทหลวงหรืออะไรแบบนั้นใช่ไหม <laughs> ข่มขู่เนี่ยนะ ถ้ามีใครมาได้ยินที่เธอพูด พวกเขาต้องเข้าใจผิดแน่เลย ฉันใช้เงินต่างหาก ฉันเป็นถึงลูกชายของท่านเขาเชียวนะ ถ้าครอบครัวของนายได้ยินเรื่องนั้นออกมาจากปากของลูกชายวัยสิบเจ็ดปีของพวกเขาแล้วก็ พวกเขาต้องตกตะลึงมากแน่ พวกเขายังไม่กลับมาจากการเดินทางเลย ดังนั้นไม่ต้องกังวลไป ยังไงก็เถอะ ทำไมนายถึงอยากเจอฉันที่นี่ล่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เธอคิดว่าฉันจะชวนเธอมาที่นี่เล่นๆ ทั้งๆที่ฉันต้องเขียนจดหมายหน้าอับอายแบบนั้นหรอ ฉันเรียกเธอมาเพราะว่า มันมีอีเวนต์ลับซ่อนอยู่ เฮ้บนหน้าเว็บบอร์ดทางการของ Legends of Heroes ไม่เห็นอะไรแบบนั้นที่วิหารบารุณะสักหน่อย นายกำลังจะพูดอะไรกันแน่ เว็บไซต์ของแฟนๆ Legends of Heroes Series เพราะมันเป็นอีเวนต์ที่มีแต่ฉันคนเดียวที่รู้ไง ฉันไม่ต้องการป่าวประกาศทุกอย่างเกี่ยวกับอีเวนต์ลับ ที่ฉันอุตส่าห์พยายามหามาได้อย่างยากลำบากหรอกนะ เดี๋ยวนะ นายไม่อัปโหลดข้อมูลนี้บนเว็บไซต์เนี่ยนะ ไม่ต้องมาชี้หน้าฉันเลย ฉันก็อัปโหลดอยู่หรอก ก็พวกข้อมูลที่ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะนะ ทำไมล่ะ เธออัปโหลดข้อมูลทุกอย่างที่เธอรู้หมดเลยหรือไง ไอ้บ้า ฉันว่าแล้วเชียว ว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง อ้างอิงจากเรื่อง Death Note ไม่ว่าฉันจะพยายามล่าอย่างหนักแค่ไหน ฉันก็ตามนายไม่ทันสักที ฉันไม่คิดเลยว่า เธอจะอัปโหลดข้อมูลที่เธอรู้ทุกระเบียดนิ้ว ลงเว็บไซต์ ทำตัวเหมือนพวกเด็กน้อยอ่อนต่อโลกเลยนะยายเซอร์ งั้น มันคืออะไรล่ะ มีอะไรซ่อนอยู่ที่นี่ คงจะไม่ได้เหมือนตอนสร้อยคอแห่งตะวันใช่ไหม ที่นายพาฉันไปด้วย แล้วก็มีแต่นายที่ได้ไอเทมคนเดียวน่ะ เฮ้อเฮ้อ เธอก็ออกจะมีความสุขที่ได้ level up กับตบไอ้เจ้าฮันไลเซกังนั่นไม่ใช่หรือ มีให้เธอกับฉันอย่างละอันน่า มันมี dungeon หนังสือ ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของห้องสมุดในวิหาร dungeon หนังสือ เป็นหนังสือ ที่จะเคลื่อนย้ายตัวของผู้เล่นที่เปิดมัน dungeon ที่ผู้เล่นจะถูกพาไปนั้น อาจจะเป็นโลกเสมือน หรือโลกแห่งความเป็นจริงก็ได้ รางวัลการเคลียร์ dungeon น่ะเป็นหนังสือ skill ที่จะทำให้เธอ สามารถเรียนรู้ศิลปะป้องกันตัว กับ skill เวทมนต์นะ ศิลปะป้องกันตัวเป็นเทคนิคการใช้ฝีเท้า แต่มันเป็น dungeon ที่ฉันยังไม่เคยเคลียร์ได้โดยเล่นเป็นนักเวท ดังนั้น ฉันก็ไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นหนังสือ skill อะไร นายยังไม่เคยเคลียร์ได้งั้นหรอ งั้นก็หมายความว่า ใช่ เธอจะเป็นคนแรกเลยนะ ที่เคลียร์ dungeon เสมือนในวิหารของเทพีวารุณะ ในฐานะนักเวทนะ คนแรกเลยเหรอ คนแรกสุดๆเลยใช่ไหม งั้น dungeon หนังสือนั่นอยู่ที่ไหนล่ะ ห้องสมุดของวิหารใช่ป่ะ ไปกันเลยเถอะนะ เธอตื่นเต้นมากจริงๆ ดูข้างๆเธอสิ ฉันได้หนังสือมาแล้ว ก่อนที่เธอจะมาที่นี่ นี่แหละ เอาบ็อกเซอร์ของฉัน พวกเราไปกันเลยไหม เอาสิ ไปกันตอนนี้เลย เอ๋